คุณธงสวัสดีค่ะ คุณธงมาแล้วเหรอคะ
พวกเราเหงากันจะแย่ไม่เจอคุณธงตั้งหลายวัน
นั่นสิคะคุณธงไปไหนมาคะเนี่ย
จริงเหรอ นี่ คนเราเนี่ยมันก็ต้องมีธุระกันบ้างสิจริงไหมล่ะ แต่ว่า ฉันก็มาแล้วนี่ไง
เดี๋ยวเราไปห้อง VIP กันดีกว่านะคะ คุณธงจะได้นั่งสบายๆค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะคุณธง
ว่าไงจ๊ะอู่เงินคนสวย
มาถึงก็ปากหวานเลยนะคะ คิดถึงคุณธงจะแย่เราไปนั่งกันดีกว่า ทำไมช่วงนี้ถึงไม่ค่อยมาเลยคะทำงานเยอะเหรอคะ
ใช่ งานยุ่งอะสิ
อืม คุณธงไม่มาหลายวันที่นี่เงียบไปเลยนะคะ
อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม
ขนาดนั้นสิคะ คุณธงก็เห็นนี่ที่นี่แทบจะไม่มีคนเลย บางคนโชคร้ายเนี่ยแทบจะไม่มีงานติดกันหลายคืนเลยนะคะ
อืม นี่ เศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยมันก็แบบนี้แหละนะอย่าไปคิดมากเลยนะ
ไม่ให้คิดมากได้ไงคะคุณธง ฉันมันเป็นคนหาเช้ากินค่ำนี่นา
อืมไม่ใช่ มันต้องเป็นหาข้ามกินเช้าต่างหากสิถึงจะถูกนะ <laughs>
<laughs> คุณธง
ใช่ไหม
คุณธงนี่ช่างคิดนะคะ ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนหาค่ำกินเช้า ไม่รู้จะทำยังไงที่หาเงินมาใช้ให้พอเลยค่ะ
โอ้ น่าสงสารจังเลยอ่ะ แค่นี้ก็ คงจะพออยู่เนอะ
คุณธง ขอบคุณนะคะ
จ้า
คุณธงนี่น่ารักเลย
อืม อืม
ถือว่าเป็นเงินสมทบทุนค่าเช่าห้องให้เด็กด้อยโอกาสนะคะ
โอ้พูดซะน่าสงสารเลยนะ เก็บไว้เก็บไว้นะ
ขอบคุณนะคะคุณธง ฉันส่งเรา
โอเค
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไปไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง